สวัสดีครับ ได้มาพ้อกับช่างพันธ์ ครับผม กลับมาบ้านมื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดงานให้ลุงครับผม มารีเวทใหม่ครับผมไฟฟ้าเฮ็ดตามงบครับผม คอยดูว่ามันจะเป็นตะเบิงบ่ครับเดี๋ยวต้องไปเบิ่งไอ้ตัวเก่ามันก่อนครับผม มันท่านขึ้นฟ้าแล้วครับ ติดตามชมเลยครับผม ตอนนี้กำลังเริ่มใหม่ครับผม กับช่างวิ ช่างวิ
ครับผม
ครับผมมากับช่างวีครับผมนี่มาเฮ็ดให้ลุงครับผมเฮ็ดไปตามงบประมาณครับผม ลอกขึ้นฟ้าขึ้นหยังครับนี่เบิ่งก่อนสิเฮ็ดครับผม ลุงมันก็ต่อไว้หลายอย่างอยู่ครับผมเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนจบครับผมเป็นจังได บ้านลุงผมเองแหละครับผม ลูกหลานมาจากกรุงเทพมีเงินมีทองพอได้ ต่อไว้ครับผมอันตรายไฟฟ้าอย่าลัดวงจรครับผม คอยดูตอนจบครับผมตอนนี้ก็ดูสายฟงสายไฟครับ บ่ได้ไปรับจ้างแถวใดหรอกครับเฮ็ดงานมาตั้งเทก็มาอยู่บ้านพักผ่อนครับผมแต่ลุงไปไหนมาเฮ็ดซอยก็เลย มาซอยลุงไม่ได้เป็นความอันตรายครับผม ตัวนี้ก็ได้เฮ็ดไปแหน่จังหน่อยครับตัวนี้ห้องครัวครับสายเก่า อันตรายครับผม กำลังเริ่มไล่ไปครับผม คอยดูตอนจบครับผม เฮ็ดเพื่อ ป้องกันอันตรายครับผม แล้วก็การเสียบการใส่มันสะดวกครับผม การใช้สะดวกสะอาดปลอดภัยครับผม แก่ผู้บริโภคครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ไปเรื่อยๆครับผม โอเคโอเค ให้ เอามาให้พี่เราไปดูตัวนั้นให้หน่อยปิดเลย วันที่สองครับเขารูปเขาร้อยแล้วครับวันที่สองมื้ออื่นนาที่สมบูรณ์แบบครับผม เตรียมสายไปอยู่ครับ แต่อุปกรณ์ก็เริ่มใส่แล้วครับ อุปกรณ์เริ่มใส่แล้ว เสร็จแล้วครับใช้เวลาประมาณ3 วันเนาะลุง
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
ลุง4 วันเต็ม
วิ ก็เหลือปิดฝานิดหน่อยวิ ฝาเอามาตัดใส่หน่อย นี่ สว่างจ้าสวยกว่าเดิม
ไปห้องน้ำ
นี่ไงเปิดข้างบนไง
หนักกว่า
เปิดแล้วใช่ป่ะ
โน่นตัดใหม่ ฝาไอ้เมนนะ ครับผมอันนี้ในบ้านก็พอดูได้กว่าเก่านิดนึงครับผม เกือบค่ำครับผม ครับนี่ห้องครัว ก็ทำตามงบประมาณครับผมเห็นดูดีครับผม นี่ไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วครับผมเพิ่งมาเห็น
Not MD. Sao? Cả.
ตัวบ้าน ครับผมพอแต่เบิงดีกว่าเก่านิดนึงครับผม เดี๋ยวขึ้นฟ้ากันยังค่อยมาเบิงกันอีกที่ครับผม
ครับผมขอฝากช่องช่างพันธ์คนพลัดถิ่นหาอยู่หากินวิถีอีสานครับผม สวัสดีครับ